อะไรเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสติ ถิรสัญญา คือการที่จิตจำสภาวะได้แม่นเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสติ แล้วถิรสัญญาการที่จิตจำสภาวะได้แม่นเกิดจากอะไร เกิดจากเราเห็นสภาวะเนืองเนืองเห็นบ่อยๆไม่ใช่เห็นตลอดเวลานะ เห็นเนืองเนือง เห็นตลอดเวลามันกลายเป็นนั่งเพ่งไม่ถูกหรอกใจมันจะเครียด ให้เห็นเนืองเนือง เห็นสภาวะเนืองเนืองเห็นอะไร เห็นกายในกายเนืองเนืองเห็นเวทนา ในเวทนาเนืองเนืองเห็นจิตในจิตเนืองเนือง เห็นธรรมในธรรมเนืองเนือง สงสัยต่ออีกแล้ว ทำไมมันมีคำว่าไหนกายในกายเนี่ยไหม มันโคตรจะชอบสงสัยเลยบอกให้ดูอย่างนี้แทนที่จะดูไปซื่อๆไม่ออก หาเรื่องสงสัยไปเรื่อยๆกายในกายเป็นยังไง กายทิพย์หรือยังไงมีกายทิพย์อยู่ในตัวของเรานี้หรือ ไม่ใช่ มันเป็นเขาเรียก technical term เป็นศัพท์เทคนิค กายในกายคือเราเรียนรู้กายบางอย่างถ้าเราเข้าใจแล้วเราเข้าใจกายทั้งหมด เป็นการเรียนแบบทำวิจัย สุ่มตัวอย่างมาเรียนสุ่มตัวอย่างมาวิจัย เวลาเกิดความรู้ถูกความเข้าใจถูกเข้าใจภาพรวมได้ อย่างเราเรียนกายในกายเราไม่ได้เรียนกายวิภาคแบบพวกหมอเขาเรียน มีกล้ามเนื้อเท่าไหร่เส้นประสาทอยู่ตรงไหนกระดูกมีกี่ท่อนอะไรเงี้ย เขาเรียนอย่างนั้น เราเรียนกายบางอย่าง อย่างเราเห็นร่างกายเนี่ยทั้งวันนะมีสองอย่างเอง ร่างกายที่หายใจเข้ากับร่างกายที่หายใจออก นี่เป็นเซตหนึ่งนะ หรือทั้งวันก็มีแค่ร่างกายยืนเดินนั่งนอนนี่อีกเซตหนึ่ง อีกเซตหนึ่งก็คือร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งนี่ก็เป็นอีกเซตหนึ่ง ไม่ต้องเรียนร่างกายทั้งหมดเราไม่ได้เป็นหมอนะ เราต้องการเรียน กายบางอย่างถ้ารู้อันนี้แล้วสุ่มตัวอย่างมาเรียนแล้วเนี่ยจะเข้าใจกายทั้งหมด แล้วความเข้าใจที่เกิดขึ้นจะไม่เหมือนที่หมอเข้าใจ หมอเข้าใจว่าร่างกายคนเป็นอย่างนี้เป็นโรคอย่างนี้รักษาอย่างนี้อะไรนะ คนละวัตถุประสงค์นะ ของเขารักษาโรคทางร่างกาย แต่พระพุทธเจ้าสอนให้เรารักษาโรคทางใจนะคนละแบบกันนะ เพราะฉะนั้นการเรียนกายในกายก็เรียนไม่เหมือนกัน เขาเรียนละเอียด กล้ามเนื้อแต่ละมัดเป็นอย่างนี้มีชื่ออย่างนี้ท่องกันหัวโตเลยนะ ท่อง แล้วเวลาหมอเขาคุยกันเนี่ยนะ เราฟังแล้วเหมือนเขาพูดภาษามนุษย์ต่างดาวฟังไม่รู้เรื่องนะแปลกๆคุยอะไรก็ไม่รู้ แต่ของเราดูกายในกาย พระพุทธเจ้าท่านสุ่มตัวอย่างมาให้แล้ว นะท่านให้ตัวอย่าง กายในกายเอาไว้หลายอย่างนะ ที่ง่ายๆอย่างร่างกายหายใจออกร่างกายหายใจเข้าเนี่ย ถ้าเราดูไปเรื่อยๆเราก็เห็นนะ ร่างกายที่หายใจออกก็ไม่เที่ยงร่างกายที่หายใจเข้าก็ไม่เที่ยง ร่างกายที่หายใจออกทำไมต้องหายใจออกเพราะมันถูกความทุกข์บีบคั้นนะ มันหายใจเข้าไปแล้วมันความทุกข์บีบคั้นมันก็ต้องหายใจออกแก้ทุกข์ หายใจออกแล้วก็ถูกความทุกข์บีบคั้นก็เลยต้องหายใจเข้าแก้ทุกข์อะไรเนี้ย หรือเซตของการยืนเดินนั่งนอนนะทำไมเราต้องเปลี่ยนอิริยาบถ นั่งนานมันทุกข์ก็ต้องขยับตัวนะเปลี่ยนอิริยาบถไปยืนเดินนั่งนะขนาดนอนยังต้องทุกข์เลยนะ ถ้านอนเราไม่ทุกข์นะคนที่มีบุญก็พวกติดเตียงใช่ไหมเราจะไม่รู้สึกคนติดเตียงเนี่ยมีบุญ ได้นั่งกินนอนกินเห็นไหมบางคนอธิษฐานขอพรนะ ขอนั่งกินนอนกินพิการนะ เรา เคลื่อนไหวได้บุญที่สุดแล้ว นะ ในวัดมีนะพวกนั่งกินนอนกิน มีหมาสองตัว เวลากินก็นอนแลบลิ้นแลบแลบ นะ คนต้องป้อนอาหารทีละคำ คำใหญ่ไปมองหน้า ทำไมไม่ทำให้เรียบร้อย ให้พอดีคำไม่สัปปายะนะ โอ้อย่างเงี้ย ไม่ได้เรื่องนะ เนี่ยถ้าเรามีสติรู้สึกอยู่ในร่างกายนะเรารู้สึกเลย ร่างกาย ยืนไม่เที่ยง ร่างกายเดินนั่งนอนอะไรไม่เที่ยง ทำไมมันไม่เที่ยงเพราะมันถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลานั่งนานก็เมื่อย ยืนนานก็เมื่อยเดินนานก็เมื่อย หรืออีกเซตหนึ่งร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่ง ร่างกายคู้ร่างกายเหยียดอะไรเนี่ยรู้สึก นี่เรียกว่าสัมปชัญญะบัพพะ เรียนเท่านี้แล้วมันจะได้อะไร มันได้สิ่งที่อัศจรรย์มากเลยนะ อย่างแค่เราเห็นว่าร่างกายหายใจออกไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวเรา ร่างกายที่หายใจออกไม่ใช่เราร่างกายที่หายใจเข้าไม่ใช่เรานะ มันเป็นแค่วัตถุ เป็นธาตุ เป็นสมบัติของโลกที่เรายืมโลกมาใช้ชั่วครั้งชั่วคราว เนี่ยพอเราเห็น ร่างกายหายใจออก ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาร่างกายหายใจเข้าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ดูเรื่อยๆนะต่อไปมันเกิดปัญญารวบยอดนะ ร่างกายทั้งหมดเนี่ยไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เพราะทั้งวันเนี่ย ร่างกายเราก็มีสองอย่างเท่านั้นคือร่างกายที่หายใจเข้ากับร่างกายที่หายใจออกเนี่ยเรียกว่าการเรียนแบบสุ่มตัวอย่างมาเรียน นะเป็นธรรมวิจยะธรรมวิจัย เหมือนงานวิจัยเปียบเลยนะ หลักการทำวิจัยสุ่มตัวอย่างมาทำเนี่ยเหมือนกันเลย ฝรั่งมันตามหลังพระพุทธเจ้าตั้งหลายพันปีนะ นี่พอเราอย่างเราแค่รู้กายในกายคือรู้กายหายใจออกรู้กายหายใจเข้า เห็นว่ากายหายใจออกไม่ใช่เรากายหายใจเข้าไม่ใช่เรามันก็จะรู้รวบยอดเลยกายทั้งหมดไม่ใช่ตัวเราของเรา กายทั้งหมดไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เนี่ยความยึดถือในกายค่อยลดลงลดลงนะสุดท้ายรู้แจ้งแทงตลอดกายนี่เป็นก้อนทุกข์ มีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อย ไม่ใช่มีทุกข์กับสุขนะ มีทุกข์มากกับทุกข์น้อยถ้าเห็นอย่างนี้ จิตจะสลัดคืนกายให้โลก ไม่ยึดถือกายวันนี้เป็นภูมิจิตภูมิธรรมระดับพระอนาคามีนะ เราก็จะใกล้ความพ้นทุกข์ไปตามลำดับ เห็นไหม การ เรียนของศาสนาพุทธนะเรียนมุ่งไปที่ความดับทุกข์ความพ้นทุกข์ นะเรียนร่างกายก็เพื่อว่าจะได้ไม่ต้องยึดกายไม่ยึดกายก็จะไม่ทุกข์เพราะกาย นะ เรียนเรื่องนามธรรมก็จะไม่ยึดถือนามธรรมไม่ยึดถือจิต แล้วก็จะไม่ทุกข์เพราะนามธรรมไม่ทุกข์เพราะจิต เพราะฉะนั้นเป้าหมายในการเรียนเนี่ยเรียนเพื่อพ้นทุกข์เรียนเพื่อดับทุกข์